ยายมาแห่นาคบ่ครับยายมานนี่อยู่บ้านใดครับ อยู่บ้านกรุงศรีเนาะครับเนาะโอ้พากันมาเอาบุญเนาะครับเนาะ แห่นาค ครับผมครับผมครับผม
แห่ออมบวชสามรอบแห่ทางไหนครับด้านนอกด้านในครับทางในบ่ครับหรือทางนอก
ใน แถวในพุ่นเดียว
เวียนซ้ายหรือเวียนขวาครับออกซ้ายแม่นบ่
จะกู้จะเข้าไป
อันนี้
ให้นะ
กำลังเดินกำลังเดินพี่น้องกำลังเดิน
แง่เขาทำไม
กำลังเตรียมตัว
ทางในทางในทางในถามแบบทางในเด้อ
กำลังพี่น้อง อันนี้ผ้าเดียวมาตะบานได้ครับนี่ โอ้มาเอาบุญเนาะครับเนาะ <laughs> ครับผมโอ้ครับผมครับผม ครับผม มาเอาบุญเอาท่าน้ำกันแห่หน้าน้ำกันเพิ่นเว้า เบิ่งบรรยากาศนำกันนะพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นแห่นาคแบบใดพี่น้องประเพณีชาวอีสานเฮาแนวใด
ไป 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 วัด วัด ไม่ทาลูก ไม่ทาค่ะ ไม่ทาค่ะ จะทาลิปอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อะไร เดี๋ยวเอาลิป
ชื่ออะไรหนู ชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะ น้องมะลิค่ะ คุณทิพย์ แม่บอกแล้ว
ครับผม กำลังเริ่มผม กำลังเริ่มพิธีแห่นาคครับผม ได้เวลาสมควรแล้ว มาเบิ่งฮีต เบิ่งฮีตเบิ่งคองนะพี่น้องเด้อ ประเพณีชาวอีสานเฮาเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เพิ่นโปรยทานพร้อมพี่น้อง มีการโปรยทานพร้อม <laughs> ไปถ่ายเอาอันหนึ่ง เด็กน้อยถ่าโปรยทานพี่น้องเอ้ย นาคใจฮ้อน นาคใจฮ้อน
โอ๊ย โอ๊ย เอากินสิห่างเด้อ
นี่แหละครับผม บรรยากาศ แห่นาคเข้าโบสถ์สามรอบผมพี่น้องเอ้ย ประเพณีเพิ่นพาเฮ็ด ไปเฮ็ดตามฮีตตามคองประเพณีชาวอีสาน ครับนาคมาเอาบุญนำกันพี่น้องมาบุญนำนาคเด้อพี่น้องเด้อ พลาดน้อย ดอกไม้บ่ ดอกไม้งาม โอ้ดอกไม้เพิ่นสิมักปลูกอยู่ในวัดเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ครับดอกต้นสาหร่าย
ดอกไม้งามพี่น้อง
โอ้เตี้ยดอกเต็มอยู่เลย
แม่นแม่นแม่นครับผม ดอกไม้แปลก ครับนี่รอบที่ 3ครับผม กำลังโปรยทาน โปรยทานให้ คนมาร่วมบุญได้รับ ทานครับผม กำลังสิแบกนาคเข้ามาครับผมพี่น้อง กำลังสิแบกนาคเข้า แบกนาคเข้าโบสถ์ภาคอีสานเอิ้นสิมครับผม ระวังหัวนาคระวังหัวนาค แบกนาคขึ้นโบสถ์พี่น้อง
เดี๋ยวผมตอบกับเจ้าบ่าวกันนะ
อย่าตกอย่าตกเป็นเพื่อนเลย
ลงบันไดเลย
ลงบันไดครับลงบันไดไอ้ลงบันได
ลงบันไดก่อนครับ
เอามาลงครับเป็นราคาแล้ว
ข้ามหัวเลย
ข้ามหัวไปเลย
เอานาคขึ้นสิมพี่น้อง
มาล่างตีนน่ะลงไปก่อนที่หน้าข้างนอกกู
แค่ขันหน้ามาเลย
ขันห้าขันห้า
เอาล่างตีน
ขันห้าครับขันห้า
ก่อนจะขึ้นโบสถ์ก็ได้ล้างตีนนาคพี่น้อง
ญาติมาล้างก่อนญาติมาล้างก่อน
ล้างพี่น้อง
คนมาล้าง
พอพอ
ล้างญาติมาล้างก่อนครับ
พอพอลงมาก่อนครับ
ญาติพี่น้องล้างก่อนครับ
นี่ครับเฮ็ดตามพี่ตามคลองชาวอีสานเฮาครับผมก่อนจะขึ้นโบสถ์ขึ้นหยังได้ล้างตีนนาคก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวบอกพอเนาะ
ไปดูน้ำมูไปดูน้ำมู
ใจเอาโยกคุณมีผ้าเช็ดล้างตีน
มีผ้าเช็ดแม่มือมีผ้าเช็ดผ้าเช็ดเอามาเช็ดตีนเด้อผ้าไปก็ได้ ละ
พ่อ เสื้อมาก่อน
ญาติพี่น้องถ้ามาล้างตีนนาคพี่น้อง อันนี้พ่อของนาคครับผมมาล้างตีน
ล้างแล้วจึงเช็ดล้างแล้วจึงเช็ด
มาญาติพี่น้องเข้ามา
ผมล้างก้อนผมได้ก้อนนี่มาเด้อ บุญนี่ไม่ไว้บันแจกนี่มันมา ผู้บันเคยไปน้ำสองร้อยบอกกันไปแล้วผู้บันเคยไปน้ำกัน
มา
ผู้บันได้ลูกไปบันนั้นผู้บันเคยไปน้ำ
โชคโชคบาทนี้สิไปล่างได้
ล้างตีนมานาค
นี่ญาติพี่น้องเพิ่นถ้ามานั่ง ฟังเทศน์ นำนาคกับผม กำลังสิแล้วพี่น้องเลย นี่นะครับบรรยากาศรอบข้างหลังจากแห่นาคแล้วเรียบร้อยแล้วไร พากันพักผ่อนในห้องพี่น้องอยู่ในแดดบ่ได้ที่เป็นลมเพิ่นเว้า บรรยากาศรอบๆ อยู่ในห้องไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับนาคที่ขึ้นไป อยู่ในสิมนี่นะครับผม ภาคอีสานเอิ้นสิมครับผม อีสานเอิ้นสิม แต่ภาคกลางเพิ่นเอิ้นโบสถ์พี่น้อง
นาคกนาราโทษดุกดิกดุกดิก
กำลังทำพิธีพี่น้อง กำลังทำพิธีนาค กำลังสิ เสร็จสมบูรณ์พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิ นุ่งผ้านุ่งหยังให้นาคใหม่ครับผมนุ่งอันจีวรบ่ให้เป็นหยังผ้าสบงบ่เป็นหยัง ผมก็บ่จักคือกันพี่น้องเอ้ย กำลังสิเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง กำลังจะเป็นพระนาคเต็มตัว เป็นพระแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากเป็นนาคมาแล้วก็เป็นพระครับผมบาดนี้ ห่มผ้าเหลืองแล้วเรียบร้อย เป็นพระแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์ครับผม 100% เป็นพระตะวันครับผมบาดนี้
พระตะวันพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ว่าผิด <laughs> ขอโทษขออภัยชื่อเพิ่นชื่อพระอาทิตย์ครับผม ผมเพราะว่าพระตะวันโอ้ยตะวันกับขี่ปันขี่ตะเวนคือพระอาทิตย์อันเดียวกันเพิ่นเว้า <laughs> อันเดียวกันอันเดียวกันเพิ่นเว้า ก็จะเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ก็จะเสร็จสิ้นแล้ว
วิทาสิมาโทมังกุอโหสิเอวันตังโพธิสันติสันติเทวรูปา อาพาธา พุทธัง
เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับผมการบวชนาคของ พระอาทิตย์ครับผม
นั่นนี่บานนี้ก็บอกเลยนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เป็นการเสร็จสิ้นของการบวชนาค
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวสวยๆจ้าใส่บาตรจ้าบัดนี้
อันนี้เพิ่นใส่บาตรครับผมพี่น้องนี่ยัง
เด็กๆ
มีเงินใส่เงินมีดอกไม้ใส่ดอกไม้พี่น้องเลย นี่เป็นการใส่บาตรนะครับผม
เอาอย่างลงอย่างลง
เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับผมตอนนี้ใส่บาตร ให้นาค ให้พระนาคว่าพิษ
อันนี้มันลูกสาวคนนี้ มาหน้ากูแท้ยิ้มนะแม่ มาลูกไส้ขึ้นหลอก
ทุบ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 
อันอย่างนี้เอามาตั้งพี่
เป็นขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเอ๋ยมา ติดตามรับชมรับฟังนำกันนะพี่น้องเด้อว่าพิธีบวชนาคเป็นจังไดพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดจังไดเฮ็ดตามฮีตตามคองชาวอีสานเฮา
เอาไผสิจับหางนี่ จับไป
มาใส่บาตรนาคนำกันเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ได้
ย่ามลงย่ามลงย่ามบ่เล่าย่ามย่ามบ่เป็นบาทย่าม
มื้อนี้เป็นอันการเสร็จสิ้นครับผมการบวชนาค ญาติพี่น้องกับพากันแยกย้ายกลับบ้านกลับช่องได้พี่น้องเลย ครับผม <laughs> สู้ๆนะจ้า ฝากช่องหน่อยด้วยครับเด้อเสน่ห์มาแล้ว ครับผม <laughs>
แม่งไหนครับวันนี้
จบครับผม จบสิ้นจบสิ้น ได้บุญนำกันพี่น้อง